นี่ครับ
เหมาะ
เหมาะครับ พี่น้องครับ เหมาะครับ สวัสดีครับ คนสิงห์บนนาด่างครับ พี่น้องครับ วันนี้แย่งกิ๋นแมงนี่
จะแก๋งแคหอย
แก๋งแคหอยนะครับ พี่น้องครับ หอยนี่เฮาได้มากี่วันแล้วแม่
ได้มาวันซืนแล้วก่ะ 2 วันแล้วก่ะหา
ได้มา 2 วัน คือว่าเฮาเอาแจ้ไว้ค้างคืนนี่ คือว่าเพื่อหยังแม่
เออ มันคายขี้ดินขี้ทรายออก
คือมันคายขี้ดินขี้ทรายออกเนาะ แล้วก็ต๋อนนี้เฮาเยียะใดนี่
เอาหน้ามันออก
นี่นะครับ พี่น้องครับ เอาหน้าออกเนาะ
มันออก
เอาหน้าออกแล้วก็
แล้วก็เอาไปล้าง
ล้างกกก้นออกเนาะ
ล้างแล้วก็กกก้น แก๋งแคใส่ข้าวคั่วหน่อย
หอยขมเนาะ พี่น้องเด้อ นี่นะ หอยขมบ้านเฮาฮ้องหอยจูบเนาะ
จูบบ้าน
นี่นะครับ พี่น้องครับ แก๋งแคนะแม่เนาะ
เออ
แก๋งแคใส่ข้าวคั่วนะแม่เนาะ
เออ ใส่ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่ว ถ้าเฮาบ่เอาหน้าออกนี่มัน เวลาเฮา
เฮาจูบกิ๋นนี่มัน
มันจะเข้าคอเฮานี่
อ๋อ หน้ามันนี่นะ
บางคนเปิ้นก็บ่เอาออกก็มี
ตี้เฮาไปซื้อแก๋งใต้แม่เนาะ ต๋อนเฮาอยู่ใต้เนาะ เขาบ่ค่อยเอาออกเนาะ
เขาบ่เอา
บางเจ้าก็ออกอยู่นะ แต่ส่วนมากบ่เอาหน้าออกเนาะแม่เนาะ
เขาบ่เอาออก
นี่วิธีเอาหน้าออก เอาแบบไหนครับ
นี่ก่ะ แซะ
อันเนี้ยหน่อย เอาก้อนกด
เออ ก้อนกด
นี่ครับ พี่น้องครับ เนี่ยจ้า จ้า
นี่ก่ะ มันตึงอ้าออกแล้ว
เอาจ้อน เอาป๋ายจ้อนกดตี้ตังป๋ายหน้ามันเนาะ นะครับ แล้วก็เอาตัง มันอ้าออกก็แงะออก ครับ ถ้าเข้าใจ๋ยากก็ง่ายอยู่ครับ พี่น้องครับ เฮาเอาหน้าออกเสร็จแล้ว เฮามาเนี่ยอะไรแม่
เอามาล้าง
มาล้าง
เออ อันนี้เฮาเอาหน้าออกแล้วละ
ครับ
เอามาล้าง
ล้างเอาถูๆ แบบเนี้ยเนาะ
เออ ถูก่อน
ถูน้ำธรรมดานะแม่เนาะ
เออ ถูน้ำธรรมดา
ถูเอาขี้ไคลตี้มันติดตั๋วออกเนาะ
เออ เอาสิ่งนี้ออก
นะครับ มาดูครับ นี่ครับ พี่น้องครับ ดู
เอาใส่สะอาด แล้วก็เอามากกก้น
เอามากรอบดูนะ กรอบดูชัดหน่อย นี่นะครับ พี่น้องครับ แล้วขั้นตอนต่อไปเฮาจะกกก้นแม่เนาะ
เออ
พอเฮาล้างมันสะอาดสะอาด หลายๆ น้ำแม่เนาะ
เออ
แล้วก็เฮาจะกกก้น
กกก้นเสร็จเฮาก็เอามาล้าง
กกก้นเอามาล้างรอบเนาะ
เออ ไปแกะ
ล้างเสร็จแล้วแม่เนาะ
เออ นี่ล้างเสร็จละ
ล้างเสร็จแล้วครับ ดูสภาพแบบนี้ครับ พี่น้องครับ แล้วก็เฮามาตัดก้นนะฮะ พี่น้องดูฮะ วิธีตัดก้นหอยครับ พี่น้องครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะฮะ นี่ครับ ปี้น้องครับ นี่ครับ เหาหน้าออก ขัดหื้อมัน ขี้มันเป๋นขี้ไคลคู่ติดเนาะ ปี้น้องครับ แล้วเฮาก็ นี่ฮะ โกกก้นออกในสภาพนี้ครับ ปี้น้องครับ
มา มา มาเก็บผักแก๋งแคก่อน
ครับ ปี้น้องครับ
เขียแจ้นม
เขียแจ้ครับ ติดบ้านเนี่ยครับ ปี้น้องครับ เนี่ยฮะ เฮาเก็บแบบใดแม่
นี่กะ เอาแก่นนุ่มๆ จีอี้
แก่นนุ่มแบบนี้เนาะ
เออ เออ เออ
ผ่าเกิ่งใส่แม่เนาะ
เออ
แก่นเหลือง แก่นอย่างนี้ยังบ่ใจ้เนาะ
เออ นั่นใส่บ่ได้ แก่นบ่ได้
เยียะแหมเมนูเนาะ
นั่นเอาไว้ซ่า
ไว้ซ่า
ซ่าตำ
บ่ได้ซ่าเดิ็กเนาะ <laughs> ซ่าแลง ซ่าแลง นี่ครับ ปี้น้องครับ แก่นเหลืองๆ นี่ไว้ซ่าครับเนาะ ไว้ใส่ป๋าจ่อมก้า หยังก้าเนาะ
ซ่า
นี่ครับ ปี้น้อง
นี่บะเขือ
แก๋งแคนี่เฮาจะเก็บแก่นแบบหนุ่มๆ อ่อนๆ เนาะ
เออ เอาแก่นอ่อน
ผ่าเกิ่งใส่ ผ่าเกิ่งใส่เนาะแม่เนาะ
เออ ปอละก้าเนาะ
ครับ แล้วอย่างต่อแม่
ไปเก็บผักแคบ อันแคบ
ผักแคบครับ ผักแคบไปไหน
เอาเกิบไปเลย
นี่ครับ ปี้น้องครับ อยู่ใก้ๆ บ้านเนี่ยฮะ อยู่ติดกั๋นเลยฮะเนี่ย นี่ฮะ บ่ได้อยู่ไก๋นะครับ ปลูกไว้ใก้ๆ บ้านครับ ยื้อเอา เก็บเอา นี่นะฮะ ครับ ตวยแม่มาครับ ปี้น้องครับ นี่นะฮะ ติดบ้านเนี่ยครับ ปี้น้อง <laughs> เนี่ยครับ ปี้น้อง ผักแคบนะครับ ไป ปี้น้อง เข้าใก้ๆ ครับ ไอ้แม่นี่ อย่างไอ้แม่นี่
อันนี้ต้นผือ ตี้แม่เอาเย็บกระเป๋าอะ
อ๋อ เยียะกระเป๋านะ
เออ อันนี้
เยียะกระเป๋า เยียะสาดนะแม่เนาะ
เออ
ตากหื้อแห้งนะแม่เนาะ
เออ
นะครับ ปี้น้องครับ ปามาครับ เนี่ยมาปลูกปู๊นนะแม่เนาะ
เออ เนี่ยมาปลูก ขึ้นไปหัวก็ดู
นะครับผม ปี้น้องครับ เนี่ยครับ เก็บกิ๋นต๋ามหมู่ในบ้านเฮาเนี่ยครับ ปี้น้องครับ ผักเนี่ย ขึ้นเองพ่อง ปลูกพ่องครับ ปี้น้องครับ ส่วนมากเฮาจะเอามาปลูกด้วยแม่เนาะ
เอามาปลูกไว้เนี่ย
มักอันใดลำใดก็เอามาปลูกเนาะแม่เนาะ
เออ ปุ้นน่ะ แล้วมันอยู่สูงใหญ่ยิ่ง
นะฮะ ปี้น้องครับ ดูว่าหอยนะฮะ นกขบอยู่นะ นกกิ๋นอยู่นะ
กิ๋นคน กิ๋นคน กิ๋นนก
โอ้ย มาครับ
เอาได้
ดึงมาฮะ
พอละกั๋นเนาะ เออ ใส่อย่างละน้อยละน้อย
เอาอ้อยนะแม่เนาะ
เออ หลายผัก
ครับผม ปี้น้องครับ
อันเดียวจะก๋ายเป๋นแก๋งผักแขบนะ
ผักหยังแม่
จะมาเก็บผักเผ็ด
ผักเผ็ดอยู่ไหนแม่
ปุ้น อยู่ปุ้น
นี่ครับ ปี้น้องครับ
ป่าผักไผ่เขานี่
แหวดนะครับ หมุนซ้ายหมุนขวานะครับ ปี้น้องครับ ผักกิ๋นนะ ผักกิ๋นได้นะครับ นี่ฮะ นี่ก็เป๋นผักไผ่ครับ ปี้น้องครับเนาะ กับลาบเนาะ ปี้น้องเนาะ นะครับ ผักเผ็ด
อันนี้ผักเผ็ด
นี่ครับ ปี้น้องครับ ดูครับ
จากนี้เนี่ย
ผักเผ็ดนะครับ ปี้น้องเด้อ
นี่ผักเผ็ด
ผักเผ็ดนี่ต้องกู้กับแก๋งแคแม่เนาะ
เออ ขาดบ่ได้แก๋งหอย
ถ้าแก๋งแคแก๋งอย่างนี้ แก๋งแคกบ แก๋งแคเขียดก็ขาดบ่ได้แม่เนาะ
ขาดบ่ได้ แก๋งแคขาดบ่ได้
จู้มาเลยครับ ปี้น้องครับ นี่จู้มันนะ
มันนั่น ฝนบ่ตกใส่
ครับ มีหมดครับ ปี้น้องครับ อยู่ในบ้านเฮานะครับ ปี้น้องครับ ดูครับ นี่ก็ต้นเตดนะครับ ปี้น้องเนาะ เนี่ยครับ ผักไผ่ครับ ดงผักไผ่ครับ ปี้น้องครับ ดูนะ
นี่อันผักกาดตอง
นะครับ ผักกาดตอง
กับตำบะเขือ
ตำบะเขือกับลาบหมูเนาะแม่เนาะ
เออ กับลาบหมู
นี่นะฮะ
ตำบะเขือ
กลิ่นมันจะเป๋นเอกลักษณ์ครับ มันจะเป๋นแหมแบบนึ่ง กลิ่นมันนะฮะ ปี้น้องครับ นะฮะ
แล้วไปเก็บผักปอมเปอร์ปุ้น
อ่ะ ปอมเปอร์ต่อครับ ปี้น้องครับ เดี๋ยวก่อนแม่มา ครับ เลาะบ้านนะครับ ปี้น้องครับ
เดี๋ยวหดน้ำเนาะ ดูเหี่ยวหมดอะ
เนี่ยครับ ปี้น้องครับ อันนี้ก็
สายยางบ่ถึง
สวนนั้น ดอกไม้ด่างผมครับ ปี้น้องครับ เนี่ยครับ ผักปอมเปอร์ นี่นะครับ ปี้น้องครับ เนี่ย ปอได้เก็บกิ๋นในบ้านเนี่ย ปี้น้องครับ
แก๋งหอยนี่ต้องขาดผักปอมเปอร์ได้
ปอมเปอร์กับจู้มา มาไหมเนาะ
เออ
โอ้ จู้นักหน่อยเลย
หอม
นี่ครับ
พอละ ไป
มีอย่างต่อก่อ
ใส่ผักละก่อ
เอาแม่ว่าครับ
ใส่ผักละก่อ ไปเก็บผักละ
มาครับ ปี้น้องครับ ตวยมาครับ เก็บผักละต่อครับ ของอยู่ในบ้านหมดนะครับ ปี้น้องครับ บ่ได้ออกนอกฮั้วนะ <laughs> บ่ได้ออกนอกฮั้วเลยฮะ ปี้น้องครับ เนี่ยฮะ มาตวยแม่มาครับ เก็บผักละต่อครับ ปี้น้อง เนี่ยมะม่วงครับ ปี้น้องครับ มะม่วง อันนี้ก็เป๋นลิ้นจี่ครับ ปี้น้องครับ ออกจ่อมาแล้ว ออกหน่วยมาแล้วครับ ปี้น้องครับ ไปครับ ไป ตวยแม่ครับ พอครับ เดี๋ยวนี้มันตำมะม่วงบ่ปอลำอะ บ่มีใครมาเก็บ นี่ครับ ปี้น้องครับ ต้นผักละครับ ปี้น้องเนาะ นี่นะฮะ
ชะอมคนไทย
ครับ
ผักละบ้านเฮา
ชะอมคนไทยครับ ปี้น้องครับ แม่ว่า ผักละบ้านเฮา นี่ฮะ
จ๋นเฒ่าหมดผักละ มันบ่มีใผกิ๋นอะ
บวกกับข่าครับ ปี้น้องครับ ข่า นี่ครับ ปี๋นี้ตำมะม่วงปอมันครับ ปี้น้องครับ ถ้าตำมัน มันบ่แก่ถึงขนาดนี้ละ <laughs> จู้มาเลยครับ ตำมะม่วงนี่นะ นะครับ เอาอย่างละน้อยครับ ปี้น้องครับ อย่างละน้อยละน้อย ใส่หอม ใส่พริก ใส่จะไคร้ครับปี้น้องครับ ใส่จะไคร้ครับ ใส่พริกหมกมาหื้อดีครับปี้น้องครับ แล้วก็ใส่กะปิครับปี้น้อง ใส่กะปิครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ใส่เกลือแหมน้อยครับปี้น้องครับ หื้อมันต๋ำละเอียดไวนะปี้น้องเนาะ ใส่เกลือน้อยครับ ผมใส่เกลือเม็ดนะครับปี้น้องครับ นอกครับปี้น้อง นี่ครับปี้น้องครับ ได้ประมาณนี้นะครับปี้น้องครับ นี่นะฮะ เอาหน้าออก กกก้นนะครับปี้น้อง ล้างหื้อสะอาดครับปี้น้องครับเนาะ แล้วก็นี่ครับ ทิ่มเครื่องหื้อพอประมาณครับปี้น้องครับ แล้วก็ตั้งน้ำ ใส่เลยแม่เนาะ ใส่ก่อนครับ
ใส่ก่อน
เอาเครื่องแกงใส่ก่อนครับ ครับ ใส่ไปน้ำเฮาตั้งไว้ นะครับ
เอาน้ำ ล้างครกใส่หน่อย มันนัว
มันลำเนี่ยนะแม่เนาะ
เออ ลำ น้ำ น้ำ ลำ ถ้ามีอันนี้มันบ่ลำ
เออ ครับผม แล้วก็หอยแล้วแม่ ใส่เลยก่อ
เดี๋ยวถ้ามันเดือด
รอน้ำเดือดหน่อยแม่เนาะ
เออ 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 รอน้ำเดือดหน่อย
รอน้ำเดือดหน่อยนะครับ จะเอาหอยตี้เฮาเตรียมไว้นะครับปี้น้องครับ ใส่ เดี๋ยวเฮาไปล้างผักก่อนนะครับปี้น้องเด้อ ล้างผักก่อนครับ น้ำเดือดได้ตี้แล้วครับปี้น้องครับ โบ๊ะ โบ๊ะ โบ๊ะละ เอาหอยตี้เฮาเตรียมไว้ครับ ใส่เข้าไปครับปี้น้อง นี่นะครับ เดี๋ยวรอ คนหื้อหน่อยนะครับ หื้อมันจ๋มน้ำ เดี๋ยวรอหื้อมันสุกแล้วเฮามาปรุง ก็ผักตี้เฮาเตรียมไว้ เอามาใส่ ปรุงต๋ามปากครับปี้น้องครับ ปากใผปากมันนะฮะ หอยนี่น่าจะสุกแล้วครับปี้น้องครับ ผมจะเอาผักตี้เฮาไปเก็บมาตะกี้นะครับปี้น้องเนาะ เนี่ย นี่ครับ มะเขือแจ้นี่ครับ เฮาผ่าเกิ่งแบบนี้ครับปี้น้องครับ นี่นะฮะ ใส่ลงไป นี่ครับปี้น้องครับ ใส่ลงไป แล้วก็เลยรอหื้อผักมันสุกแหมกำครับปี้น้องครับเนาะ ขั้นตอนต่อไปครับ ผมจะใส่ข้าวคั่วครับ นี่ครับ ปี้น้องครับ ข้าวคั่วครับ แม่ วิธีทำข้าวคั่วเปิ้นทำจาใดแม่
เอาข้าวเหนียว ข้าวสารเนาะ เอามาคั่วไฟอ่อนๆ
เอาข้าวสารข้าวเหนียวครับ เอามาคั่วไฟอ่อนๆ หื้อมันเหลืองหอมนะแม่เนาะ
เออ เออ
เสร็จแล้วเฮาก็เอามาบดนะแม่เนาะ
เออ เอามาบด
เอามาบด เอามาต๋ำเนาะ
มันมีเครื่องบดก็เอาใส่ครกต๋ำ
แค่นี้เองนะแม่
เออ ก็
แค่นี้เองก็คือข้าวคั่วเนาะ
แล้วแต่ว่าใผจะชอบตี้ว่าละเอียดหรือว่าบ่ละเอียด ก็แล้วแต่ใผชอบ ใผบ่ชอบ
ก็นี่ผมเอาข้าวคั่วใส่ครับ ปี้น้องครับ นี่ฮะ
ตามใจ
ใส่เข้าไปครับ เดี๋ยวมันจะเหนียวตุ้ยๆ ปี้น้องเด้อ นี่นะฮะ นะ บางคนก็ใส่ บางคนก็บ่ใส่ครับ แต่ส่วนมากเปิ้นจะใส่ข้าวคั่วนะปี้น้องเนาะ ใส่ก็คนครับ จากน้ำบดๆ ครับ เดี๋ยวจะเป๋นเหนียวตุ้ยตุ้ยนะปี้น้องครับ เสร็จแล้วครับปี้น้องครับ แก๋งหอยครับปี้น้อง ดูนะฮะ น่ากิ๋นบ่ครับ ตรงนี้ทอดป๋าด้วยครับปี้น้องครับ พร้อมหน้าพร้อมต๋ากั๋นนะครับปี้น้องครับ นี่ฮะ พร้อมหน้าพร้อมต๋าแล้วครับ น้องเอลซ่า น้องฟีฟ่าครับ มอมแม่ครับ <laughs> ครับปี้น้อง
อ้าว กิ๋นแล้วเน่อ
ครับผม กิ๋นข้าวแลงด้วยกั๋นครับปี้น้องครับ ครับ พี่น้องครับ ปี้น้องครับ นี่ครับ
เหมาะ
เหมาะครับ ปี้น้องครับ เหมาะครับ ครับ กิ๋นข้าวแลงด้วยกั๋นครับ ปี้น้องครับ สวัสดีครับ
ไปกิ๋นก่อนเจ้า
เจ้า